เด้อ ยังควันมันไหนบ่แหนแห้งบ่บัดนี้
ขัวแห้ง
ขัวแห้งแล้วบัดนี้ โอ้ใหม่แล้วใหม่แล้ว เอายังสิอีกบ่นี่
ฮะ ยังก่อน
โอ้ จนจามแล้วบัดนี้ โอ้ย ใหม่หมอแล้วนะบัดนี้
ลงแล้วบอกว่า
อันนี้จามใส่หม้อให้น้ำลายลงนะครับ
อันนี้คั่วแห้ง พอแห้งแล้วปุ๊บ
คั่วแห้งปุ๊บ น้ำใส่แล้วครับ
ไม่
มาไม่
ไฟแห้งโหดว่า
น้ำใส่แล้วครับกะว่าเอาน้ำนี่เห็นเปื่อยแล้วก็
น้ำนี้เปื่อยก็กินได้
จาก หนุ่มบ้านนา เยี่ยม ใส่มหันนี่ดิ
เยี่ยมแล้วบ่
เอียงนี่แม่
ตับไต
ตับไต ตับไตกับหัวมัน
หัวไก่บนหัวมัน
โอ้หัวไก่หัวไก่
ได้แล้วบ่
กับแก้มบ่นี่
กับแก้ม
กับแก้มสั้นดี
มาเดี๋ยวจานมาแล้วบ่ ชิมมันน่ะ
เรียนมานะศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกินกันนะ
มันคือเดี๋ยวเพื่อหอยนางเลย
โอ้กูยังว่าบ่มีเงิน เซเว่88เทื่อบ่ได้ดิ เอานี่ให้มาให้
ครับ
ลองมือกันนะ
ไตหน่อย
ไตนะครับไตไต
ไตไก่บนไตมัน
โอ้ไตไก่ครับ
โอ้หัวใจเลย
หมูกินหมูคอยกินมันแล้วกับไตไข่พงมัน
โอ้ตับมัน
ก็ลงไปแล้วเพื่อเอาแม่มาค้ำหน่อยกินนะ เอาแม่หน่อยกินน้ำ
ตับให้แม่นางน้อยกินนั่น
ไข่แย่งกึน
กินโอ้เอากินมันอันนั้นบ่
ไข่แย่ง
กลืนอยู่ใส่ละ
กินเอาอันไก่มันบอกกิน
ว่า
กินนี่อย่างมัน
กลืนกับไตมันบอกคือตือเนี่ย
กินไก่ไหม เอา
จักตัวใดมันไตมันก็มี
เย้ไตมันนั่น
กินนิ้วแล้ว
นี่ไตกับตับ
กินนมมาแล้วกินนิ้วแบบนี้ฮะ แล้วมันจะโดนตีเห็นแล้ว